ทุกคนโซเฟียโดนมาเฟียหน้าปากซอยรีดไถหมูปิ้งคือโซเฟียจะเดินไปซื้อหมูปิ้งใช่ไหมแล้วทีเนี้ยร้านหน้าปากซอยมันก็มีมาเฟียอยู่ด้วยอะพวกมาเฟียชอบมารีดไถหมูปิ้งกับโซเฟียตลอดเลย ปกติอะเฟียจะกินหมูปิ้งแค่สองไม้แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งห่อเองอะแต่อันเนี้ยเฟียต้องซื้อหมูปิ้งตั้งหกไม้เพราะว่าโซเฟียต้องไปค่าผ่านทางให้กับพวกมาเฟียหน้าปากซอยอะคือพวกมาเฟียพวกเนี้ยนะถ้าเกิดว่าโซเฟียไม่ให้เขากินอะเขาก็จะไม่ให้โซเฟียผ่านทางกลับบ้านด้วย ตอนที่โซเฟียเดินมาซื้ออะเขาก็ให้โซเฟียซื้อแบบปกติ แต่ตอนขากลับไม่ให้กลับซะงั้นอะแถมยังแยกเขี้ยวเห่าห้องห้องเจ้าพวกนิสัยไม่ดีคือถ้าเราโยนแค่ไม้เดียวอะเขาก็จะไม่ไป เพราะฉะนั้นอะเฟียก็เลยต้องโยนตั้งสี่ไม้กว่ามาเฟียพวกนี้จะยอมถอยให้โซเฟียเดินกลับบ้านได้อะร้ายกาจที่สุดเลย กว่าเฟียจะได้หมูปิ้งมาหม่ำอะเฟียจะต้องแบบฝ่าฟันต่อสู้ เอาชีวิตรอดกว่าจะได้หมูปิ้งพวกนี้มาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เฟียได้หมูปิ้งมาหม่ำสมใจแล้วล่ะค่ะ ขอตัวไปมาหม่ำก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย